สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยฤดูฝนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หน่วยฤดูฝนค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 2 เลยนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเรียงลำดับการเกิดฝน โดยเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นนักเรียนดูภาพทั้ง 4 ภาพตรงนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเติมตัวเลขกันค่ะ เดี๋ยวครูไมค์จะให้นักเรียนหาภาพแรกกับครูไมค์ก่อนนะคะ ฟังนะคะ เมื่อน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำก็ระเหยรวมขึ้นกันไปบนท้องฟ้า นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนก็เติมเลข1ลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่2รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆ ภาพไหนคะนักเรียน เก่งมากๆค่ะ ภาพนี้นักเรียนก็ใส่เลข2ลงไปตามครูไมค์เลยนะคะ ต่อไปภาพที่3นะคะ เมื่อก้อนเมฆก้อนใหญ่ขึ้น ก็จะเกิดความควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำ ตกลงมาเป็นเม็ดฝนลงสู่พื้นโลก เม็ดฝนเมื่อไหลรวมตัวกัน เยอะๆก็จะกลายเป็นแม่น้ำ เมื่อแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำก็ระเหยขึ้นไปเป็นก้อนเมฆ จึงเกิดเป็นวัฏจักรของน้ำ นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ฝนตกใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เลข3ลงไปเลย ต่อไปภาพสุดท้ายภาพที่4นะคะ เป็นภาพที่ฝนหยุดตกแล้ว เมื่อฝนหยุดตกแล้วก็จะมีอะไรคะ พระอาทิตย์และก้อนเมฆสว่างขึ้นมานั่นเอง ภาพนี้ใส่เลข4ลงไปเลยค่ะเด็กๆ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปนักเรียนหยิบแบบฝึกคัดพยัญชนะไทยขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนเปิดแบบฝึกนะคะหน้า2ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกเขียนพยัญชนะไทยและระบายสีรูปภาพให้สวยงาม พยัญชนะไทยตัวนี้คือขอไข่นะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูไมค์ค่ะ ขอไข่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอไข่ จากนั้นนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้คือไข่นั่นเองนะคะ จากนั้นนักเรียนไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย